สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักของคุณครูฝนทุกคนนะคะ วันนี้ก็พบกับคุณครูฝนอีกเช่นเคย ในรายวิชาประวัติศาสตร์ วันนี้นะคะครูฝนจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรนั้น เด็กๆไปติดตามชมกันได้เลยนะคะ แต่ก่อนอื่นเตรียมสมุดให้พร้อมแล้วไปเฉลยแบบฝึกหัดกับพี่น้ำหวานกันได้เลยค่ะ
ช่วงเฉลยแบบฝึกหัดกับพี่น้ำหวาน ครั้งที่แล้วนะคะครูฝนให้เด็กๆสำรวจเกี่ยวกับปีเกิดของตนเอง แล้วตอบคำถามในแบบบันทึกนะคะ เรามาดูนะคะ ปีพศส่วนใหญ่ที่เด็กๆเกิดกันนะคะ ก็คือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะ ต่อมานะคะ นักเรียนเกิดในปีคศอะไรคะ เด็กๆทำยังไงเอ่ย ก็คือเอา ห้า สี่ สาม ไปลบนั่นเอง ได้ปีเกิดเป็นเท่าไหร่คะ สองพันสิบสอง นั่นเองนะคะ เด็กๆมาดูทศวรรษกันนะคะ ทศวรรษก็คือเริ่มจากเลข ศูนย์ ถึงเลข เก้า นะคะ ทีนี้เวลาที่เด็กๆหาข้อนี้นะคะ ให้เด็กๆดูที่ตัวนี้ สองพันสิบสอง ของเด็กๆนะคะ เด็กๆไม่ต้องไปเรียงตั้งแต่ ศูนย์ ถึง เก้า หรือว่า สิบ ถึง สิบเก้า นะคะ วิธีทำก็คือ เด็กๆหาตัวที่ใกล้เคียงที่สุดนะคะ ก็คือ สองพันสิบ เด็กๆก็จะได้เลขศูนย์ตรงนี้ นี่ไงคะ ที่ขึ้นต้นด้วยเลขศูนย์นั่นเองนะคะ ลงท้ายด้วยเลขเก้าก็คือ สอง ศูนย์ หนึ่ง เก้า เด็กๆก็จะรู้แล้วว่า สองพันสิบสอง ปีคศเกิดของเด็กๆอยู่ในช่วงเวลา ศตวรรษที่ สองพันสิบ นั่นเองค่ะ เรามาดูข้อต่อมาเลยนะคะ ปีเกิดของนักเรียนตรงกับศตวรรษที่จุดๆๆนะคะ ศตวรรษก็คือเริ่มตั้งแต่เลขหนึ่งถึงเลขศูนย์ นะคะ ถ้าเด็กๆจะจำง่ายๆก็คือมีศูนย์สองตัวนั่นเองนะคะ เรามาดูนะคะ ปี สองพันสิบสอง ของเรานะคะ อยู่ในช่วงศตวรรษที่เท่าไหร่เอ่ย วิธีทำนะคะ เด็กๆก็ เขียนเหมือนเดิมค่ะ สองพัน หนึ่ง ถึง สองพันหนึ่งร้อย มีศูนย์สองตัวหรือยังคะเด็กๆ นี่ นะคะ ปี สองพันสิบสอง อยู่ในช่วงเวลา สองพันหนึ่ง ถึง สองพันหนึ่งร้อย หรือเปล่าคะ ถ้าอยู่นะคะ วิธีการเด็กๆนะคะ ก็คือให้ดู เลขสองตัวด้านหลังตรงนี้นะคะ ก็ได้ เราก็จะได้คำตอบเป็น ยี่สิบเอ็ด ต่อมานะคะ พุทธศตวรรษนะคะ เราก็ดูที่พศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ของเรานะคะ เด็กๆดูซิว่า สองห้าห้าห้า อยู่ในช่วง สองพันหนึ่ง ถึง สองพันหนึ่งร้อย หรือเปล่า อ่า ไม่ได้อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเทียบใหม่นะคะ เราจะต้องหาตัวที่ใกล้เคียงให้ลงท้ายด้วยเลขหนึ่งค่ะ ก็จะได้เป็น สองพันห้าร้อยหนึ่ง ถึง ต้องมีเลขศูนย์สองตัวนะคะ นับไปหนึ่งร้อยปีก็จะได้ สองหกศูนย์ศูนย์ แบบนี้เด็กๆก็จะได้สองตัวแรกนะคะ เป็นเลข ยี่สิบหก เด็กๆก็จะได้คำตอบค่ะ เด็กๆก็จะเกิดตรงกับพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบหก นั่นเองนะคะ ต่อมาเขาถามว่า ปีเกิดของนักเรียนตรงกับคริสต์สหัสวรรษที่เท่าไหร่ คริสต์สหัสวรรษก็เริ่มจากเลขหนึ่งถึงเลขศูนย์เหมือนกัน แต่ให้เติมศูนย์สามตัว เพราะว่าเราอยู่ในหลักพัน เราก็จะได้เป็น สองพันสิบสอง นะคะ เราก็นำมาเทียบ ขึ้นต้นด้วยเลขหนึ่งเช่นเคยค่ะเด็กๆ สองศูนย์ศูนย์หนึ่ง ถึง สามศูนย์ศูนย์ศูนย์ เพราะว่า หนึ่งพัน ปีนะคะ สองพัน เพิ่มไปอีก หนึ่งพัน ก็เป็น สาม เราก็เลยได้ สามพัน ปีนั่นเองนะคะ ตัวเลขเช่นเคยค่ะ ได้เลข สาม เด็กๆก็ได้คำตอบแล้วค่ะ ต่อมานะคะ เขาถามว่าพุทธศตวรรษที่เท่าไหร่ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า อยู่ในช่วงปี สองพันหนึ่ง ถึง สามพัน หรือเปล่าคะเด็กๆ ถ้าอยู่เด็กๆก็สามารถตอบ สาม ได้เลย ต่อมานะคะ การเรียนรู้เกี่ยวกับการนับช่วงเวลามีประโยชน์อย่างไร ถูกต้องแล้วค่ะ การนับช่วงเวลาเป็นทศวรรษ ศตวรรษ สหัสวรรษนะคะ จะทำให้ทราบว่าเหตุการณ์สำคัญต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นในช่วงเวลาใดนั่นเองค่ะ แค่นี้เองนะคะ เด็กๆคนไหนที่ทำผิดนะคะ ให้เด็กๆใช้ปากกาสีแดงนะคะ แก้ข้อความให้ถูกต้องนะคะสำหรับวันนี้พี่น้ำหวานลาไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์หน้า บ๊ายบายค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เฉลยแบบฝึกหัดกับพี่น้ำหวานไปแล้ว คุณครูฝนก็ขอให้เด็กๆทุกคนนะคะ ตรวจแบบฝึกหัดของตัวเองให้ถูกต้อง ข้อไหนที่ผิดนะคะ ให้เด็กๆแก้คำตอบให้ถูกต้อง สำหรับวันนี้ครูฝนจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรนั้น เด็กๆไปติดตามชมกิจกรรมในวันนี้ได้เลยค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เราก็ยังอยู่ในหัวข้อเรื่อง ทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษ วันนี้นะคะครูฝนจะพาเด็กๆไปทบทวนความรู้ และทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนกันเลยค่ะ
ำหรับเรื่องที่เราจะได้มาเรียนรู้กันในรายชั่วโมงนี้ นั่นก็คือ เรื่องการนับช่วงเวลาเป็นทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษ ก่อนอื่นเรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้ในรายชั่วโมงนี้กันก่อนนะคะ คือนักเรียนสามารถบอกความหมาย และนับช่วงเวลาเป็นทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษได้ เรามาเริ่มต้นเรียนรู้กันที่ความหมายของคำว่าทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษกันก่อนนะคะ คำแรกมีความหมายว่าช่วงเวลา สิบ ปี คือคำว่าทศวรรษ ออกเสียงว่าทศวรรษ คำที่สองมีความหมายว่าช่วงเวลา หนึ่งร้อย ปี คือคำว่าศตวรรษ ออกเสียงว่าศตวรรษ คำที่สามนะคะ มีความหมายว่าช่วงเวลา หนึ่งพัน ปี คือคำว่าสหัสวรรษ ออกเสียงว่าสหัสวรรษ นักเรียนจะเห็นว่าคำที่มีช่วงเวลาสั้นที่สุด คือคำว่าทศวรรษ ซึ่งหมายถึงช่วงเวลาแค่ สิบ ปีนะคะ วิธีการนับก็จะเริ่มต้นจากเลขศูนย์นับต่อไปจนสิ้นสุดที่เลขเก้า นักเรียนมาดูตัวอย่างของการนับช่วงเวลาเป็นทศวรรษกันนะคะ ดูที่ตัวอย่างแรก ถ้าทศวรรษที่ สองพันยี่สิบ ของปีคริสตศักราช ก็หมายความว่าเริ่มต้นที่คริสตศักราชที่ สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง ไปเรื่อยๆนะคะ ไปสิ้นสุดที่คริสตศักราชที่ สองพันยี่สิบเก้า รวมระยะเวลาทั้งหมดนะคะ จะเป็นช่วงเวลา สิบ ปี อีกตัวอย่างหนึ่งที่ด้านล่างนะคะ ทศวรรษที่ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ของปีพุทธศักราช ก็จะเริ่มต้นตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นับไปเรื่อยๆ จนไปสิ้นสุดที่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สรุปว่าการนับช่วงเวลาเป็นทศวรรษสามารถใช้ได้กับทั้งสองแบบก็คือทั้งปีคริสตศักราชและปีพุทธศักราช นักเรียนมาทบทวนด้วยการตอบคำถามชวนคิดไปพร้อมๆกันนะคะ คิดตามนะคะ ข้อที่หนึ่งถามว่าทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ตามคริสตศักราชหมายถึงคริสตศักราชที่เท่าไหร่ถึงคริสตศักราชที่เท่าไหร่ เอาล่ะเรามาดูเฉลยพร้อมกันนะคะ ทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ตามคริสตศักราชก็หมายถึงคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ถึงคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า ต่อไปคำถามชวนคิดข้อที่สอง ทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ตามพุทธศักราชหมายถึงพุทธศักราชที่เท่าไหร่ถึงพุทธศักราชที่เท่าไหร่ เรามาดูเฉลยพร้อมๆกันนะคะ ทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ตามพุทธศักราชก็หมายถึงพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ถึงพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ไม่ยากจนเกินไปใช่ไหมคะนักเรียน เชื่อว่าเด็กๆหลายคนตอบคำถามได้ถูกต้อง ต่อไปเป็นการนับช่วงเวลาเป็นศตวรรษ ทบทวนพร้อมกันนะคะ ความหมายก็คือรอบ หนึ่งร้อย ปี วิธีการนับจะเริ่มต้นจากเลขหนึ่งไปสิ้นสุดที่เลขหนึ่งร้อย เรามาดูตัวอย่างการนับช่วงเวลาเป็นศตวรรษกันนะคะ ดูที่แบบแรก พุทธศตวรรษจะเริ่มนับตั้งแต่ปีที่พระพุทธเจ้าปรินิพพาน เป็นปีแรก เรียกว่าพุทธศตวรรษที่หนึ่ง ก็จะหมายถึงช่วงเวลาตั้งแต่ปีพุทธศักราชที่หนึ่งถึงพุทธศักราชที่หนึ่งร้อย ตัวอย่างต่อไปนะคะ พุทธศตวรรษที่ยี่สิบหก ก็หมายถึงช่วงเวลาตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเอ็ด ถึงพุทธศักราช สองพันหกร้อย สำหรับการนับคริสตศตวรรษจะเริ่มนับตั้งแต่ปีที่พระเยซูประสูติเป็นปีที่หนึ่ง เรียกว่าคริสตศตวรรษที่หนึ่ง ซึ่งหมายถึงช่วงเวลาตั้งแต่คริสตศักราชที่หนึ่งถึงคริสตศักราชที่หนึ่งร้อย ต่อไปคริสตศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ด หมายถึงช่วงเวลาตั้งแต่คริสตศักราช สองพันเอ็ด ถึงคริสตศักราช สองพันหนึ่งร้อย นักเรียนมาทบทวนด้วยการตอบคำถามชวนคิดไปพร้อมๆกันนะคะ คำถามแรก ศตวรรษที่หนึ่ง นับจากศักราชที่เท่าไหร่ ถึงศักราชที่เท่าไหร่ คิดตามนะคะ ง่ายมากเลย เฉลยพร้อมกันนะคะ ศตวรรษที่หนึ่ง นับจากศักราชที่หนึ่ง ถึงหนึ่งร้อย คำถามที่สอง ศตวรรษที่สอง นับจากศักราชที่เท่าไหร่ ถึงศักราชที่เท่าไหร่ เรามาดูเฉลยพร้อมกันนะคะ ศตวรรษที่สอง นับจากศักราชที่หนึ่งร้อยเอ็ด ถึงสองร้อย คำถามข้อที่สามนะคะ คริสตศตวรรษที่สิบเก้า หมายถึงคริสตศักราชที่เท่าไหร่ ถึงคริสตศักราชที่เท่าไหร่ คำถามเริ่มยากขึ้นนะคะ ท้าทายความสามารถของนักเรียนช่วยกันคิดนะคะ เฉลยพร้อมๆกันนะคะนักเรียน คริสตศตวรรษที่สิบเก้า หมายถึงคริสตศักราชที่หนึ่งพันแปดร้อยเอ็ด ถึงคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อย ต่อไปคำถามชวนคิดข้อที่สี่นะคะ พุทธศตวรรษที่ยี่สิบ หมายถึงพุทธศักราชที่เท่าไหร่ ถึงพุทธศักราชที่เท่าไหร่ เรามาดูคำตอบพร้อมๆกันนะคะ พุทธศตวรรษที่ ยี่สิบ ก็หมายถึงช่วงเวลาตั้งแต่พุทธศักราชที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเอ็ด ถึงพุทธศักราชที่ สองพัน คุณครูขอชื่นชมเด็กๆที่ตอบคำถามได้ถูกต้องด้วยนะคะ ต่อไปเรามาเรียนรู้เรื่องการนับช่วงเวลาเป็นสหัสวรรษ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ยาวนานที่สุด หมายถึงช่วงเวลาตั้ง หนึ่งพัน ปี วิธีการนับก็จะเริ่มต้นตั้งแต่เลขหนึ่งไปจนสิ้นสุดที่เลข หนึ่งพัน เรามาดูตัวอย่างของการนับช่วงเวลาเป็นสหัสวรรษแบบพุทธศักราชก่อนนะคะ ยกตัวอย่างเช่น สหัสวรรษที่หนึ่งของพุทธศักราช หมายถึงช่วงเวลาตั้งแต่ปีพุทธศักราชที่หนึ่งถึงพุทธศักราชที่ หนึ่งพัน ต่อไปสหัสวรรษที่สองของพุทธศักราช ก็หมายถึงช่วงเวลาตั้งแต่พุทธศักราชที่ หนึ่งพันเอ็ด ถึงพุทธศักราชที่ สองพัน สำหรับการนับสหัสวรรษของคริสตศักราชก็เช่นเดียวกันนะคะ เช่น สหัสวรรษที่หนึ่งของคริสตศักราช ก็หมายถึงช่วงเวลาตั้งแต่คริสตศักราชที่หนึ่งถึงคริสตศักราชที่ หนึ่งพัน ส่วนสหัสวรรษที่สองของคริสตศักราชก็หมายถึงช่วงเวลาตั้งแต่คริสตศักราช หนึ่งพันเอ็ด ถึงคริสตศักราช สองพัน สุดท้ายนะคะ เรามาทบทวนพร้อมกันอีกครั้งด้วยการตอบคำถามชวนคิด เด็กๆคิดตามนะคะ ข้อที่หนึ่งถามว่าสหัสวรรษที่สองตามคริสตศักราชหมายถึงคริสตศักราชที่เท่าไหร่ถึงคริสตศักราชที่เท่าไหร่ ไม่ยากนะคะ เชื่อว่าหลายคนตอบคำถามได้ถูกต้อง เรามาดูเฉลยพร้อมๆกันนะคะ สหัสวรรษที่สองตามคริสตศักราชก็หมายถึงคริสตศักราชที่ หนึ่งพันเอ็ด ถึงคริสตศักราชที่ สองพัน คำถามข้อที่สอง สหัสวรรษที่สองตามพุทธศักราชหมายถึงพุทธศักราชที่เท่าไหร่ถึงพุทธศักราชที่เท่าไหร่ เรามาดูเฉลยพร้อมๆกันนะคะ สหัสวรรษที่สองตามพุทธศักราชก็หมายถึงพุทธศักราชที่ หนึ่งพันเอ็ด ถึงพุทธศักราชที่ สองพัน คำถามข้อที่สามนะคะ ถามว่าสหัสวรรษที่สามตามพุทธศักราชหมายถึงพุทธศักราชที่เท่าไหร่ถึงพุทธศักราชที่เท่าไหร่ ดูเฉลยพร้อมกันนะคะเด็กๆ สหัสวรรษที่สามตามพุทธศักราชก็หมายถึงพุทธศักราชที่ สองพันเอ็ด ถึงพุทธศักราชที่ สามพัน คุณครูขอชื่นชมเด็กๆที่ตอบคำถามได้ถูกต้องด้วยนะคะ
ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอความรู้เด็กๆมาช่วยคุณครูฝนสรุปความรู้ประจำวันกันเลยค่ะ วันนี้นะคะสิ่งที่เด็กๆเรียนกันก็คือ ทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษ ทศวรรษก็คือการนับในรอบ สิบ ปี เริ่มนับจากศักราชที่ลงท้ายด้วยเลข ศูนย์ ถึงเลข เก้า เช่น ทศวรรษที่สิบ ก็คือ คศสิบ ถึง คศสิบเก้า นั่นเองนะคะ ศตวรรษนะคะก็คือการนับในรอบ หนึ่งร้อย ปี เริ่มนับศักราชที่ลงท้ายด้วย ศูนย์ หนึ่ง ถึง ศูนย์ ศูนย์ นะคะ เช่น ทศวรรษที่หนึ่ง ก็จะได้เท่ากับ คศหนึ่ง ถึง หนึ่งร้อย ศตวรรษที่สอง เท่ากับ คศหนึ่งร้อยเอ็ด ถึง สองร้อย นะคะ ต่อมาการนับศักราชแบบสหัสวรรษนะคะ ก็คือการนับในรอบ หนึ่งพัน ปี เริ่มนับศักราชที่ลงท้ายด้วย ศูนย์ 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 นะคะ ก็คือ หนึ่งพัน นั่นเองนะคะ ขึ้นต้นด้วยเลข หนึ่ง และลงท้ายด้วยเลข ศูนย์ เช่น สหัสวรรษที่หนึ่ง เท่ากับ คศหนึ่ง ถึง หนึ่งพัน สหัสวรรษที่สอง เท่ากับ คศหนึ่งพันหนึ่ง ถึง สองพัน สหัสวรรษที่สาม เท่ากับ คศที่ สองพันหนึ่ง ถึง สามพัน นั่นเองนะคะ หลักการง่ายๆนะคะ เด็กๆอย่าลืมจำให้ดี เลขขึ้นต้นและเลขลงท้ายนะคะ ทบทวนอีกครั้งนะคะ ทศวรรษ ขึ้นต้นด้วยเลข ศูนย์ ลงท้ายด้วยเลข เก้า ศตวรรษ ขึ้นต้นด้วยเลข หนึ่ง ลงท้ายด้วยเลข ศูนย์ สหัสวรรษ ขึ้นต้นด้วยเลข หนึ่ง ลงท้ายด้วยเลข ศูนย์ เด็กๆเห็นไหมคะว่าทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษ อันไหนที่ขึ้นต้นและลงท้ายไม่เหมือนกับเพื่อนคะเด็กๆ ถูกต้องแล้วค่ะ ทศวรรษนั่นเองนะคะ ที่ขึ้นต้นด้วยเลขศูนย์และลงท้ายด้วยเลขเก้านะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็มีแบบฝึกหัดมาฝากเด็กๆ เด็กๆไปทำแบบฝึกหัดในช่วงทำแบบฝึกหัดกันเลยนะคะ วันนี้ครูฝนก็มีแบบฝึกหัดมาฝากเด็กๆอีกเช่นเคยนะคะ โดยให้เด็กๆเขียนลงในสมุดประวัติศาสตร์นะคะ เขียนวันที่ให้เรียบร้อย ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยนะคะ เด็กๆคะ ขีดเส้นใต้นะคะ ขอให้เด็กๆใช้ไม้บรรทัดและปากกาแดงนะคะ กิจกรรมที่ สิบสี่ นะคะ ให้นักเรียนเปรียบเทียบช่วงเวลาในปัจจุบันกับทศวรรษ ศตวรรษ สหัสวรรษ แล้วตอบคำถามนะคะ ง่ายมากเลยนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง ปีปัจจุบันตรงกับพศใด เด็กๆก็สามารถตอบได้เลยนะคะ มีทั้งหมด ห้า ข้อนะคะ เด็กๆคนไหนที่ทำเสร็จแล้วสามารถถ่ายรูปลงในอัลบั้มกลุ่มได้เลยนะคะ ในสัปดาห์หน้านะคะ คุณครูมีแบบทดสอบหลังเรียนให้เด็กๆได้ทำการในเรื่องทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษ ขอให้เด็กๆทบทวนบทเรียนในวันเสาร์อาทิตย์ แล้ววันจันทร์หน้าเรามาทำแบบทดสอบกันนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูลาไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so right, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far.